ช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้เราครับหนึ่งซามูเอลบทที่สองในหัวข้อที่บอกว่าชีวิตต่ำลงหรือสูงขึ้นอยู่ที่คุณเลือกนะครับในพระธรรมบทนี้เราจะ ได้ข้อคิดอะไรและเราจะ เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราอย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามชีวิตดีขึ้นทุกวันสูงขึ้นทุกวันชีวิตไม่เหมือนเดิมชีวิตดีขึ้นชีวิตมีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้า ให้เราได้ดีขึ้นโดยพระคำของพระองค์แล้วก็โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับพี่น้องอ่านพระธรรมบทนี้แล้วก็สังเกตดูว่ามี แบบอย่างชีวิตของคนที่อยู่ในนี้นะครับมีทั้งคนที่ มีชีวิตที่สูงขึ้น และคนที่มีชีวิตที่ต่ำลงนะครับเป็นใครเราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะครับ นางฮันนา อธิษฐานว่าจิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมในพระยาเวห์ในพระยาเวห์กำลังของข้าพเจ้าก็เข้มแข็งปากของข้าพเจ้าหัวเราะพวกศัตรูของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้ายินดีในความรอดของพระองค์ไม่มีใครบริสุทธิ์ดังพระยาเวห์ไม่มีใครเปรียบเหมือนพระองค์ไม่มีใครปกป้องเหมือน พระเจ้าของพวกเรา อย่าพร่ำพูดเย่อหยิ่งโอหังอีกต่อไปอย่าให้ความจองหองออกมาจากปากของพวกเจ้าเพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ตรวจการกระทำทั้งหลาย คันธนูของนักรบก็หัก แต่คนอ่อนแอก็ได้รับการเสริมกำลังบรรดาคนที่เคยกินอิ่มก็ต้องออกรับจ้างหากินแต่บรรดาคนที่หิวก็หยุดหิวคนที่เป็นหมันก็คนที่มี เป็นหมันมีบุตรเจ็ดคน แต่นางที่มีบุตรมากก็ร่วงโรยไป พระยาเวห์ทรงประหารและทรงให้ชีวิต ขออภัยทรงให้มีชีวิตพระองค์ทรงนำลงไปถึงแดนคนตายและทรงนำขึ้นมา พระยาเวห์ทรงทำให้ยากจนและทรงทำให้มั่งคั่งทรงทำให้ต่ำลงและทรงยกขึ้น ทรงยกคนยากจนขึ้นจากผงคีทรงยกคนขัดสนขึ้นจากกองขี้เถ้าทรงทำให้พวกเขานั่งร่วมกับพวกเจ้านายและได้ที่นั่งอันมีเกียรติเป็นมรดกเพราะว่าบรรดาเสาแห่งพิภพเป็นของพระยาเวห์พระองค์ทรงวางพิภพไว้บนเสาเหล่านั้น พระองค์จะทรงดูแลย่างเท้าของธรรมิกชนของพระองค์แต่คนอธรรมจะต้องถูกทำลายในความมืดเพราะว่ามนุษย์จะชนะด้วยกำลังของเขาก็หาไม่บรรดาผู้ต่อสู้พระยาเวห์จะถูกทำลายพระองค์จะทรง ส่งฟ้าร้องจากสวรรค์ต่อสู้เขาพระยาเวห์จะทรงพิพากษาจนสุดปลายพิภพพระองค์จะประทานกำลังแก่พระราชาของพระองค์และจะทรงเสริมอำนาจของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้แล้วเอลคานาก็กลับไปบ้านของเขาที่รามาและเด็กนั้นก็ปรนนิบัติพระยาเวห์ต่อหน้าเอลีปุโรหิตพี่น้องครับนี่คือ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้กับเราว่า เมื่อฮันนา เลี้ยงลูกจนถึงประมาณสามขวบก็คือหย่านมเนี่ยนะครับนะ ก็ตามสามีก็คือเอลคานาเนี่ยมาที่ชิโลเพื่อที่จะมอบซามูเอลเนี่ยให้ อยู่กับ เอลีปุโรหิตของพระเจ้าใน พระวิหาร เมื่อเขาได้ทำตามสิ่งที่เขาปฏิญาณหรืออธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วว่าเมื่อเขาได้บุตรเขาก็จะยกบุตรคนนี้ให้กับพระเจ้าเมื่อเขาทำเสร็จแล้ว เขาก็ ร้องเพลงสรรเสริญนี่คือบทสรรเสริญของฮันนาที่ร้องสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือความชื่นชมยินดีคนหนึ่งที่เป็นหมันไม่มีลูกแต่พระเจ้าทรงสดับฟังความอธิษฐานร้องทูลของเขา สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้ในเวลานี้พี่น้องมีอะไรที่รู้สึกทุกข์ใจลำบากใจอธิษฐานบอกกับพระเจ้าและพระองค์จะประทานความชื่นชมยินดีจาก วันนั้นที่ฮันนาร้องห่มร้องไห้ ที่พระวิหารของพระเจ้า นะ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเป็นทุกข์แต่วันนี้พระเจ้าพลิกสถานการณ์ชีวิตของฮันนากลับเป็นความชื่นชมยินดีกลับเป็นเสียงหัวเราะ ฮันนาได้บอกว่า พระยาเวห์เป็นกำลังที่เข้มแข็งของพระเจ้าปากของพระเจ้าหัวเราะต่อศัตรู และข้าพเจ้ายินดีในความรอดของพระองค์ ฮันนาได้ชื่นชมยินดีที่พระเจ้าทรงให้เขามีลูกได้ พระเจ้าทรงทำให้ฮันนาหัวเราะ เยาะศัตรู ศัตรูที่เคยดูถูกดูหมิ่นเคยทำร้ายจิตใจเคยเหยียดหยามเคยสารพัดที่จะทำให้ฮันนาเป็นทุกข์ตอนนี้ ศัตรู สยบศัตรูกลัวพี่น้องครับมีใครบ้างไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรากลัวทำให้เรารู้สึกแย่เราไม่รู้สึกไม่ดี พระเจ้าทรงพลิกสถานการณ์ชีวิตของท่านท่านจะ มีเสียงหัวเราะ ให้ เยาะเย้ยต่อ ศัตรูของคุณ ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ฮันนาได้ ร้องสรรเสริญพระเจ้าว่าคนที่เคยอิ่มก็จะ อดอยากต้องออกไปรับจ้างบางคนที่ หิวก็ได้กิน พระเจ้าพลิกสถานการณ์ คนที่เคย อยู่สูงก็ต่ำลง คนที่เคย มีความชื่นชมยินดีแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นกำลังหรือเย่อหยิ่งในตัวตัวของตัวเองหรือมีความทะนงตนพระเจ้าก็ทำให้ลงได้และพระเจ้าทรงให้คนที่ ลำบากทุกข์ใจหรือเผชิญกับปัญหาอุปสรรคสารพัดที่ถ่อมลงแล้วก็ร้องทูลต่อพระเจ้าพึ่งพระเจ้ากลับได้รับการยกขึ้น พระเจ้าทรงทำให้ฮันนาเต็มไปด้วยกำลังแล้วก็ความมั่นคง พระองค์ทรงให้เขาได้ ครอบครอง สันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีพี่น้องครับ ในพระธรรมของพระเจ้าเราพบว่า ฮันนา ไม่เพียงแต่ได้ลูกคนนี้ก็คือซามูเอลคนเดียวนะพระเจ้าก็ประทานให้อีกห้าคนนะครับ พระเจ้าทรงอวยพรและพระองค์ทรงให้ ฮันนาเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ พวกเราทุกคนก็เช่นเดียวกันพระเจ้าทรงโปรดปรานและพระองค์ประสงค์ที่จะให้ เราได้รับการยกชูได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงได้รับการ เติมเต็ม พระองค์ประสงค์ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีไม่ว่าเราเผชิญกับอะไรอยู่เราสามารถที่จะเลือกที่จะเผชิญสิ่งเหล่านั้นได้โดยพึ่งพระเจ้าหรือพึ่งตัวเองถ้าเราพึ่งตัวเองเราก็ไม่สามารถที่จะพบกับความชื่นชมยินดีได้แต่ถ้าเราเข้าหาพระเจ้าพึ่งพระเจ้าวันที่เราร้องด้วยความทุกข์ เสียน้ำตาด้วยความโศกเศร้า เมื่อเราแสวงหาพระองค์พระองค์จะพลิกสถานการณ์และพระองค์จะให้เรา กลับเป็นคนที่เต็มไปด้วยเสียงของเราและก็สันติสุขได้นั่นคือสิ่งที่เราเลือกเราก็จะมาอ่านกันอีกอ่าจะอ่านกันต่อนะพี่น้องครับในข้อที่สิบสองถึงสามสิบหกนะก็เป็นอีก บุคคลกลุ่มบุคคล ที่ เราจะดูว่าแบบอย่างชีวิตของเขาเป็นแบบไหนนะครับ ข้อที่สิบสองบุตรทั้งสองของเอลีเป็นคนอันธพาลไม่รู้จักพระยาเวห์ธรรมเนียมของพวกปุโรหิตที่มีต่อประชาชนเป็นอย่างนี้ เมื่อมีประชาชนคนใดถวายเครื่องสัตวบูชาคนใช้ของปุโรหิตจะเข้ามาถือสามง่ามขณะเมื่อเนื้อกำลังต้มอยู่เขาจะเอาสามง่ามแทงเข้าไปในกระทะหรือหม้อโหหรือหม้อทนนหรือหม้อธรรมดาสามง่ามติดอะไรขึ้นมาปุโรหิตก็เอาสิ่งนั้นไปเป็นของตน พวกเขาทำเช่นนั้นแก่คนอิสราเอลทุกคนที่มาเมืองชิโล ยิ่งกว่านั้นก่อนที่พวกเขาเผาไขมันคนใช้ของปุโรหิตเข้ามากล่าวแก่ชายผู้ทำสัตวบูชาว่าขอเนื้อ ไปให้ปุโรหิตทอด ท่านไม่รับเนื้อต้มจากเจ้าท่านต้องการเนื้อดิบ และถ้าชายคนนั้นกล่าวว่ากล่าวแก่เขาว่าพวกเขาต้องเผาไขมันก่อนจริงๆแล้วจงเอาไปตามชอบใจเถิดเขาจะตอบว่าไม่ได้เจ้าต้องให้เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ให้ข้าก็จะใช้กำลังเอาไป ดังนั้นแหละบาปของคนหนุ่มทั้งสองนั้นจึงใหญ่หลวงนัก เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพราะว่าคนหนุ่มทั้งสองนั้นได้ดูหมิ่นเครื่องถวายบูชาแด่พระยาเวห์แต่ซามูเอลปรนนิบัติอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เป็นเด็กคนที่คาดเอวด้วย เอโฟดผ้าป่าน มารดาเคยเย็บเสื้อคลุมตัวเล็กๆนำมา ให้เขาทุกปีเมื่อนางขึ้นไปพร้อมกับสามีเพื่อถวายเครื่องสัตวบูชาประจำปีแล้ว เอลีอวยพรเอลคานาและภรรยาของเขากล่าวว่าขอพระยาเวห์ประทานลูกๆแก่ท่านโดยหญิงคนนี้แทนคนที่นางเคยทูลขอและถวาย ปรนิบัติ ถวายไว้ปรนนิบัติพระยาเวห์แล้วพวกเขาก็กลับไปยังที่อยู่ของพวกเขา และพระยาเวห์ทรงเยี่ยมเยียนฮันนาและนางก็ตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็น ชายสามหญิงสองส่วนกุมารซามูเอลก็เติบโตขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เอลีชรามากแล้วและท่านได้ยินถึงเรื่องราวทั้งสิ้นที่บุตรทั้งสองของท่านทำแก่คนอิสราเอลและที่พวกเขานอนกับหญิงที่ปรนนิบัติอยู่ที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบด้วยและท่านก็พบกับพวกเขา พูดกับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้าจึงทำสิ่งเหล่านี้ขออภัยซ้ำสิ่งเหล่านั้นเพราะเราได้ยินจากประชาชนทั้งปวงถึงความประพฤติชั่วร้ายมากซึ่งพวกเจ้าทำอย่าเลยลูกเอ๋ยเรื่องที่เราได้ยินประชากรของพระยาเวห์เล่าแพร่ทั่วไปเป็นเรื่องไม่ดีเลย ถ้ามนุษย์คนไหนทำบาปต่อมนุษย์ด้วยกันพระเจ้าจะทรงวินิจฉัยให้เขาแต่ถ้ามนุษย์ทำบาปต่อพระยาเวห์ใครจะทูลขอเพื่อเขาได้เล่า แต่เขาทั้งสองไม่เชื่อฟังบิดาของพวกเขาเพราะว่าเป็นพระประสงค์ของพระยาเวห์ที่จะทรงประหารเขาเสีย ส่วนกุมารซามูเอลก็เติบโตขึ้นและเป็นที่ชอบมากขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และต่อหน้ามนุษย์ ครั้งนั้นมีคนของพระเจ้ามาหาเอลีกล่าวแก่ท่านว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเราได้เผย เราเองจริงๆให้แจ้งแก่พงศ์พันธุ์บิดาเจ้าเมื่อพวกเขาอยู่ในอียิปต์ภายใต้พงศ์พันธุ์ของฟาโรห์และเราเลือก เขา ออกจากเผ่าอิสราเอลทั้งหมดให้เป็นปุโรหิตของเราเพื่อขึ้นไปที่แท่นบูชาของเราเพื่อเผาเครื่องบูชาเพื่อใช้เอโฟดต่อหน้าเราและเราได้มอบของทั้งหมดที่บูชาด้วยไฟซึ่งพวกคนอิสราเอลนำมาถวายนั้นแก่พงศ์พันธุ์บิดาของเจ้าเหตุใดพวกเจ้าจึงเหยียบย่ำเครื่องสัตวบูชาของเราและของที่เขาถวายตามบัญชาสำหรับที่ประทับของเราและให้เกียรติแก่บุตรทั้งสองของเจ้าเหนือเราและทำให้ตัวของพวกเจ้าอ้วนพี ส่วนขออภัยด้วยส่วนที่ดีที่สุดจากของถวายทุกรายจากอิสราเอลชนชาติของเรา เพราะฉะนั้นพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลจึงตรัสว่าเราได้พูดจริงๆว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์บิดาของเจ้าจะดำเนินต่อหน้าเราเป็นนิจ แต่บัดนี้พระเจ้าทรงประกาศว่าขอให้การนั้นห่างไกลจากเรา เพราะว่าบรรดาผู้ที่ให้เกียรติแก่เรา เราจะให้เกียรติและบรรดาผู้ที่ดูหมิ่นเราพวกเขาจะเป็นผู้ต่ำต้อย ดูเถิดวาระนั้นจะมาถึงเมื่อเราจะตัดแขนของเจ้าและแขนของพงพันธุ์บิดาของเจ้าเพื่อจะไม่มีคนชราในพงพันธุ์ของเจ้า เจ้าจะเห็นความทุกข์ร้อนในที่ประทับของเราและแม้เราจะทำสิ่งที่ดีทั้งปวงแก่อิสราเอลแต่จะไม่มีคนชราในพงพันธุ์ของเจ้าตลอดไป ชายคนไหนของเจ้าซึ่งเราไม่ได้ตัดเสียจากแท่นบูชาของเรานั้นเราจะไว้ชีวิตเพื่อ ให้ตาของเจ้าเห็นด้วยการร้องไห้และให้จิตใจของเจ้าโศกเศร้าและผลทั้งปวงที่เพิ่มพูนในพงพันธุ์ของเจ้าจะตายเสียเมื่อวัยฉกรรจ์และสิ่งนี้จะเป็นหมายสำคัญแก่เจ้าซึ่งจะบังเกิดแก่บุตรทั้งสองของเจ้าคือฮบนีและฟีเนหัส ทั้งสองจะสิ้นชีวิตในวันเดียวกันและเราจะตั้งปุโรหิตผู้ซื่อสัตย์ของเราขึ้นมาผู้จะทำตามสิ่งที่มีอยู่ในจิต ในใจของเราและเราจะสร้างพงพันธุ์ที่มั่นคงให้เขาและเขาจะดำเนินอยู่ต่อหน้าผู้ที่เราเจิมไว้ตลอดไปและ ทุกคนที่ยังเหลืออยู่ในพงพันธุ์ของเจ้าจะมาก้มลงไหว้เขาขอเงินเหรียญหนึ่งและขนมปังก้อนหนึ่งและจะกล่าวว่าขอท่านกรุณาตั้งข้าพเจ้าไว้ ในตำแหน่งปุโรหิตสักครั้งเถิดเพื่อข้าพเจ้าจะได้รับ ได้รับประทานเศษขนมปังบ้าง นะครับ นี่คือลูกของ เอลีนะครับ ฮอฟนีแล้วก็ฟิเนหัส นะเป็นผู้ทำหน้าที่ปุโรหิตก็คือเป็นผู้ รับของถวายเครื่องสัตวบูชาที่ประชาชนนำมาถวายให้กับพระเจ้านะครับในพระวิหารของพระเจ้าเขามีคนใช้นะคนใช้เนี่ยจะ ทำหน้าที่เอาสามง่ามนะสามง่ามก็คือเป็นเหล็ก ที่มีปลายแหลมแล้วก็ เหมือนกับเบ็ดอะนะมีมีตะขออยู่พอ จิ้มลงไปที่หม้อต้มติดอะไรมาก็จะเอาอันนั้นนะนะไปให้กับปุโรหิตปุโรหิตก็จะไปรับประทานแต่ว่า ฮบนีแล้วก็ฟิเนหัสลูกของเอลีเนี่ย ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับเขาบอกกับคนใช้ว่า เนี่ยไปบอกกับประชาชนที่เอาเนื้อมาถวายเนี่ยนะเอามาเลยนะแล้วก็ เมื่อประชาชน บอกว่าไม่ได้จะต้องเผาก่อน เผาไขมันก่อนเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องเผาบูชา นะคนใช้ก็บอกว่าไม่ได้ต้องเอาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว นะใช้กำลัง ข่มขู่และประชาชนก็ ยอมมอบให้ นี่คือ เป็นการยกตัวขึ้นใช้อิทธิพลหรือเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเป็นคนที่ใช้อำนาจนะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นการดูถูกดูหมิ่นเครื่องบูชาของพระเจ้า แล้วก็เรื่องเหล่านี้ก็เป็นที่เลื่องลือแล้วก็มากกว่านั้นฮบนีแล้วก็ฟิเนหัสเนี่ยนะ ได้ล่วงประเวณีกับผู้หญิงที่อยู่ทางเข้าประตูพระวิหารด้วย พี่น้องครับความเย่อหยิ่งการยกตัวแล้วก็การหมิ่นประมาทพระเจ้าการดูหมิ่นเครื่องบูชาของพระเจ้ายังไม่พอยังมีการล่วงประเวณีอีก แล้วก็เมื่อเรื่องราวเหล่านี้แพร่กระจายออกไปในประชากรของชนชาติอิสราเอล นะผมก็นึกภาพไม่ออกนะว่านี่คือพระวิหารของพระเจ้าแล้วก็เอลีก็เป็นปุโรหิตเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในพระวิหารแล้วก็ให้ลูกของตัวเองเนี่ยทำแต่ทำไมไม่เห็นไม่รู้เลยหรือนะครับเรื่องราวถึงไปถึงประชาชนและประชาชน พูดกันหนาหูแล้วก็เอลีถึงจะลุกขึ้นมาบอกว่าลูกทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องลูกควรจะเลิกเพราะว่านี่คือบาปนะบาปต่อพระเจ้า ถ้าบาปต่อมนุษย์ด้วยกันก็พอที่จะร้องทูลขอพระเจ้ายกโทษให้อภัยได้นี่คุณ นะลูกทำต่อพระเจ้านะเขาก็ พูดแบบนั้นแต่ลูกก็ไม่ได้เชื่อฟังพี่น้องครับแทนที่เอลีจะใช้ การลงวินัยหรือตัดสินบางสิ่งบางอย่างแต่ก็เพิกเฉยและในที่สุดคนของพระเจ้าก็มาแล้วก็คนของพระเจ้าก็บอกว่าพงศ์พันธุ์ของเอลีคือพงศ์พันธุ์ของปุโรหิตจะไม่คงอยู่ต่อไปลูกทั้งสองคนจะต้องตายในวันเดียวกัน นะพี่น้องที่คือเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเราก็ได้เห็นภาพแล้วก็ได้รู้ว่า ฮันนาที่ ครั้งหนึ่งตกต่ำ ครั้งหนึ่งเจอกับสถานการณ์ที่ลำบากฮันนาไม่อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าไม่ได้ทำหน้าที่เป็น ปุโรหิตหรืออยู่ในพระวิหารของพระเจ้าแต่เป็นประชากรของพระองค์ที่อยู่ในรามาแล้วก็เดินทางไปที่ชิโลเพื่อนมัสการสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าคือเป็นคนธรรมดาที่ได้รับการยกชู ลูกของฮันนาเกิดมาก็ได้มาอยู่ใน พระวิหารของพระเจ้า คือซามูเอลได้ปรนนิบัติพระเจ้าต่อจำพระพักตร์ของพระองค์ แต่ลูกของเอลีซึ่งเป็นปุโรหิตที่อยู่ในพระนิเวศในพระวิหารของพระเจ้า เมื่อเขาเย่อหยิ่งแล้วก็ยกตัวขึ้น พระเจ้าก็ ทำให้เขาต่ำลง พระเจ้าก็ลงโทษและพิพากษา พี่น้องครับนี่คือสองแบบอย่างชีวิต คนหนึ่งได้รับการยกขึ้น อีกคนหนึ่งได้รับการ เหยียดลง สิ่งที่พระเจ้าทรงยกและทรงเหยียดลง มาจากการกระทำของเขาเอง มาจากความเชื่อหรือความยำเกรง มาจากการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าในตัวของเขาเอง วันนี้หัวข้อที่ผมตั้งก็คือว่า ชีวิตต่ำลงหรือสูงขึ้น คุณเลือกได้ ชีวิตต่ำลงหรือสูงขึ้นอยู่ที่คุณเลือก วันนี้เราอาจจะไม่อยู่ในสภาพที่เหมือนเป๊ะกับฮันนาหรือ กับฮอบนีฟิเนหัส แต่ เรา สามารถที่จะเอาแบบอย่างนี้ได้นั่นคือว่า สิ่งที่เราเลือกวันนี้คืออนาคตของเราว่ามันจะสูงขึ้นหรือมันจะต่ำลง การกระทำของเราในวันนี้ จะทำให้อนาคตของเราก้าวต่อไปวันต่อไปปีต่อไปสูงขึ้นหรือต่ำลงนี่คือวันนี้ที่เราเลือก อนาคตของเราจะสูงขึ้นหรือต่ำลงเราเลือกได้ในวันนี้ วันนี้เราเข้าหาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้า เราก็ได้เอาแบบอย่างเหมือนกับฮันนาที่แสวงหาพระเจ้า วันนี้ถ้าหากว่าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือผมเองเนี่ยเมื่ออ่านนี่นะโอ้โหทำไมคริสตจักรของพระเจ้า มี ความบาปถึงขนาดนี้เชียวเหรอคริสตจักรของพระเจ้ามีผู้มีอิทธิพลแบบนี้ด้วยเหรอคริสตจักรของพระเจ้านะผู้รับใช้พระเจ้ามีการล่วงประเวณีด้วยเลยผู้รับใช้พระเจ้าใช้สิทธิอำนาจในการจัดการหรือรวบอำนาจในเรื่องของการเงินหรือการการครอบครองคือ ใช้สิทธิอำนาจนะเงินนี้นะจะต้องใช้ตามที่ฉันต้องการใช้ก็ไม่ต่างจากฮอบนีแล้วก็ฟินิเหตุที่ อยากต้องการที่จะเอามาใช้เอาเนื้อเนี่ยมาไม่ต้องต้มไม่ต้องไปเผานะนะผมจะเอามา ปิ้งย่างกินเองเลยเนี่ยก็คือผู้รับใช้พระเจ้าใช้สิทธิอำนาจหรือทำตามต้องการคริสตจักรมีแบบนี้ด้วยเลยเมื่อผมอ่านว่าผมโอ้นะอนาคตของผู้รับใช้พระเจ้าอนาคตที่ผมรับใช้มันจะเป็นยังไงมันอยู่ที่วันนี้ผมจะต้องเลือกตัดสินใจ อนาคตชีวิตการรับใช้ของผมมันจะต่ำลงหรือสูงขึ้นอยู่ที่วันนี้ที่ผมให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าแม้คนรอบข้างคนอื่นมองมองไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นแต่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรและพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างว่าผมคิดอะไรผมทำอะไรผมก็ต้องตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ว่าผมจะทำยังไงพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ เราอ่านแล้วก็เอามา มาเป็นเขาเรียกว่ามันจะมีสะพานมาถึงเรา อ่านแล้วเราก็เอามาคิดเอามาใคร่ครวญว่าแล้วพระธรรมของพระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเรา กำลังสื่ออะไรกับเราและเราจะเอามาใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าคุณกำลังหมิ่นประมาทพระเจ้าโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่าในเวลานี้ เรากำลัง เลือกที่จะทำอะไรอยู่หรือเปล่าในเวลานี้ เรากำลัง เลือกที่จะยำเกรงพระเจ้าหรือเพิกเฉยต่อพระเจ้าอยู่หรือเปล่าในวันนี้พี่น้องครับหลายๆครั้งเราก็คิดว่า ผมก็ เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้านะ ผมก็ ไม่ได้ทำบาปต่อพระองค์นะ แต่จริงแล้วเนี่ยนะเมื่ออ่านพระธรรมของพระเจ้าคิดใคร่ครวญลึกๆแล้ว เรากำลัง ผมผมคิดถึง เวลาเราร้องเพลงต่อพระเจ้า เราร้องแบบ ไม่ได้เอา ไม่ได้ให้ความสำคัญ ต่อเนื้อหาในพระธรรมของพระเจ้า นะเราร้องเพลงบอกว่า ให้ยอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้สนใจคำสั่งของพระเจ้า บางคำสั่งเราสนใจ บางคำสั่งเราเพิกเฉยนะ เราจะทำตามพระองค์ทุกอย่าง แต่ พระมหาบัญชาของพระองค์เราไม่ไม่เคยให้ความสำคัญเราเพิกเฉยเราละเลย เรากำลัง หมิ่นประมาทพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้าพูดไปแต่ผมก็ไม่ทำ นะพระเจ้าบอกให้ ยกโทษให้อภัยกันและกันคืนดีกันและกัน นะก็ยังผูกใจเจ็บอยู่นั่นแหละ นะเรากำลังทำไม่ต่างจาก เอลีแล้วก็ฟิเนหัส นะเรา เอามาเพียงแต่เปลือกนอกนะครับนะ ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับเรากำลังทำผิดทำบาปโดยเจตนารู้ตัวจงใจนะ แล้วก็ โกหกปิดบัง หลายครั้ง ผู้เชื่อผู้รับใช้พระเจ้าก็เจอกับสถานการณ์แบบนี้แต่วันนี้ พระเจ้าทรงเปิดเผยให้กับเราแล้วก็ให้เรารู้ว่า เราจะต้องเลือกในวันนี้ ถ้าเรา ทำบางสิ่งบางอย่างที่หมิ่นประมาทพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพิกเฉยต่อพระเจ้าวันนี้เราเลือกใหม่ ที่เราจะ เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้า ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราทุกประการ จะเป็นผู้ที่พระเจ้ายกทรงยกขึ้นได้อย่างไร อีกคำถามหนึ่งที่ผมก็ ถามตัวผมเอง ผมจะเป็นคนที่พระเจ้าสมควรยกขึ้นหรือ แล้วจะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงยกขึ้นอย่างไร คือการเชื่อฟังในเวลานี้ การทำตามพระองค์อย่างไม่มีเงื่อนไขในเวลานี้ การยอมจำนนต่อพระองค์ ทุกด้านในเวลานี้ นี่คือสิ่งที่ ผมเองจะต้องตอบสนองแล้วก็จะต้องเชื่อฟัง และผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนต้องการให้พระเจ้าทรงยกขึ้น และพระองค์จะยกคุณขึ้นได้อย่างไร พระองค์จะ เราจะให้เหตุให้ผล ว่าเราสมควรที่จะถูกยกขึ้นเพราะอะไร การเชื่อฟังของเราแบบไหน การทำตามพระประสงค์ของพระองค์อย่างไร พี่น้องครับ ขอพระเจ้าทรงนำนะ คำนี้ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วพระเจ้านำอยู่แล้วแต่ว่าเราจะต้องทำตามพระองค์ ขอให้เราทำตามการทรงนำของพระองค์ ขอให้เราทำในสิ่งที่พระองค์นำเราในนี้ก็คือการคืนดีกันและกัน การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การยกโทษให้ไปกัน การ เข้ามาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า อ่านพระคำของพระองค์ แล้วก็ทำตาม นี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ และเมื่อเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์ทุกข้อทุกตอนทุกเรื่อง พระองค์ก็จะยกชูชีวิตของเราขึ้นเอง พระองค์จะ ยกเราขึ้นผ่านทางสถานการณ์ต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราพบเราเจอเราบอกว่าเราไม่เอาพระเจ้าปัญหานี้ผมไม่โอเค เอ่อผม ไม่เอาไม่อยากให้ปัญหานี้เข้ามาพี่น้องครับแท้จริงแล้วพระเจ้าก็ใช้ปัญหานี้เนี่ยยกชีวิตของคุณขึ้น ปัญหาอุปสรรคคือบันได แต่ละขั้นที่จะทำให้เราสูงขึ้น เราจะแข็งแกร่งขึ้นถ้าเราเผชิญกับปัญหาเหล่านั้น พระองค์ทรงรู้แล้วว่าเราเผชิญกับปัญหาเหล่านั้นเนี่ยได้ในระดับหนึ่ง แต่ อีกส่วนหนึ่งที่เราทำไม่ได้อะพระองค์พร้อมที่จะ เสริมกำลังเรี่ยวแรง พระองค์พร้อมที่จะ ให้ให้เราผ่าน ดังนั้นการยกขึ้นของพระเจ้าเนี่ยนะเหมือน ฮันนาเนี่ยพระองค์ทรงยกเขาขึ้น เพราะว่าเขาเผชิญกับความทุกข์ใจเผชิญกับ สถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยโดยการเข้ามาหาพระองค์พึ่งพระองค์เขายอมจำนนต่อพระองค์เขายอมรับว่ามีเพียงพระองค์เท่านั้นที่สามารถที่จะช่วยเขาได้ นี่แหละคือสิ่งที่เขา เข้าหาพระเจ้า ขอพระเมตตาจากพระเจ้า เขาไม่ตีโพยตีพายหรือเขาไม่ได้โทษพระเจ้าเขาไม่ได้บ่นต่อพระเจ้าว่าทำไมต้องให้ ปัญหาของเขาเกิดขึ้นทำไมต้องต้องเผชิญกับ การ ดูถูกดูหมิ่นเยาะเย้ยแบบนั้นเขาไม่ได้บ่นกับพระเจ้าเลยแต่เขาเผชิญ กับสถานการณ์นั้นด้วยความเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ ด้วยความ ด้วย ความยำเกรง นะวางใจไม่วิตกกังวล แล้วพระเจ้าก็ยกชูชีวิตของเขาขึ้น จะหนุนใจคนรอบข้างให้เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องครับ การเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าการให้เกียรติพระเจ้าการไม่มีประมาทพระเจ้านั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตได้รับการยกชูขึ้นเราจะบอกคนรอบข้างคนอื่นให้เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อชีวิตของเราเป็นแบบอย่างในเรื่องของการเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าการ ไม่มีประมาทพระเจ้าการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าในชีวิตของเรา อย่างสิ้นเชิงเมื่อคนรอบข้างเห็นชีวิตของเราเป็นคนที่ อุทิศตัวถวายตัวแล้วก็รับใช้พระองค์อย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วก็เชื่อฟังแบบไม่มี ข้อกังขาใดๆเนี่ยนะคนรอบข้างก็จะ ประหลาดใจอัศจรรย์ใจ และสนใจชีวิตของเราว่าชีวิตของเราถูกยกขึ้นอย่างต่อเนื่องได้อย่างไร เราก็จะบอกกับเพื่อนของเราพี่น้องของเราคนรอบข้างของเราว่า ก็เพราะพระเจ้าทรงยกชูเพียงผู้เดียวแล้วเขาก็จะเปิดใจ ให้กับพระเจ้าและวันหนึ่งเขาก็จะ มีพระเจ้าเป็นผู้ยกชูชีวิตของเขา เอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้านี้ขอพระองค์ทรงโปรดชี้นำเราให้เรียนรู้เข้าใจแล้วก็ที่เราจะ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะทำตาม พระประสงค์ของพระองค์ เชื่อฟังยำเกรงพระองค์ และที่ เราจะเห็น ความสัตย์ซื่อของพระองค์ในพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์จะยกชู พวกเรา เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงยก ชีวิตของฮันนาขึ้นพระองค์เจ้าค่ะและขอพระเจ้าปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้ายสิ่งล่อลวงทั้งหลายที่จะ ไม่ ที่เราจะไม่เป็นเหมือน ฮอฟนีและก็ฟินิหัสที่ทำบาป ดูถูกดูหมิ่นพระองค์ขอพระองค์ปกป้องเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป